เมื่อช่วงสายวันที่ สิบสาม สิงหาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้เกิดเหตุระทึกขวัญไฟไหม้เรือสปีดโบ๊ท บี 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 ซีไลออน ไนน์ ขณะจอดบริเวณหน้าหาดอ่าวหมาน หมู่ สี่ บ้านย่านสะบ้า ตำบลคลองเคียน อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วเกินกว่าจะดับทันเสียหายทั้งลำ ในช่วงเกิดเหตุมีช่างเครื่องอยู่บนเรือเพียงคนเดียว ถูกไฟคลอกได้รับบาดเจ็บ ผู้เห็นเหตุการณ์ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลตะกั่วทุ่ง สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าช่วงเช้านายวันชาติอุ่นขาว กัปตันเรือพานักท่องเที่ยวชาวอาหรับ ยี่สิบ คนจากแหลมทราย อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต มาลงเล่นน้ำทะเลที่อ่าวหมาน ส่วนบนเรือเหลือช่างเครื่องเพียงคนเดียว หลังจากนั้นสักพักใหญ่ ได้มีเสียงดังคล้ายระเบิดบนเรือ ก่อนจะเกิดไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอันตราย
สำหรับสาเหตุครั้งนี้ทางเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพังงาจะได้เร่งสอบสวนต่อไป แม้จะไม่มีนักท่องเที่ยวได้รับอันตราย
สวัสดีค่ะ ออนมิน เค โฟร์ตี้แอท ค่ะ ขอเชิญชวนแฟน ๆ ทุกคนนะคะ มาร่วมกด subscribe ช่อง Dailynews Live ขีด ที เอช ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเราค่ะ อุ้งอุ้ง